ฮัลโหลแม่ว่าไง จริงปะ แค่ซีรีส์ แก เอาจริงๆวันไหน ได้เดี๋ยวเตรียมตัวเดี๋ยวไรอันนี้เขาจะให้เล่นบทอะไรอ่ะ เป็นนางเอกปะ ว่าไปอินฟูตัวมามันต้องเล่นบทนางเอกเด้อโอเค แล้วแกนิดนึงฉันนะไม่เคยออกทีวีเขาว่ากันว่าออกทีวีแล้วมันจะตัวใหญ่หน้าบานอะ <laughs> ฉันต้องยังไงอันนี้ฉันสวยแล้วหรือยังหรือว่าเราสามารถสวยได้มากกว่านี้ ได้ อะไรนะ เออโปลิปอะไรโปลิปจัดขโมย ไม่ใช่ <laughs> หรอหรอหรอเขาฮิตกันหรอดารงดาราอะไรเขาได้กันหรอ เออเดี๋ยวเดี๋ยวฉันตามไปจัดเดี๋ยวเดี๋ยวหล่อนส่งรายละเอียดมาใน Line เดี๋ยวฉันจะไปเตรียมตรงเตรียมตัวอะไรอย่างงี้แล้วก็ตื่นเต้นมากขอบคุณที่มาบอกบุญกันนะคะ เอ้า <laughs> เพื่อนบอกว่า นางจะไป cast ซีรีส์
เฮ้ยเป็นดาราแล้วเหรอ
นิดนึงจากตัวแม่ตัวมัม influ แล้วก็ต้องไปเจาะสู่จอเอ่อออนไลน์เป็นจอแก้ว
เรื่องของการแสดงเรายังไงอะ
ก็น่าจะพอได้อยู่นะก็ต้องแบบซ้อมๆนิดหน่อยแต่ว่าคิดว่าน่าจะพอไหวอย่างเงี้ยแบบรางวงรางวัลโกลเด้นโกลบก็ต้องเข้าเออออสการ์ก็ต้องมามิเชลโยก็เลยต้องแหวกที่ให้เราเลย
เราไปตัดชุดรอเลยไหม
เออก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไป cast เลย อ่ะนางส่งมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันนะว่าจะเป็นยังไง
อ่ะซ้อมบทนะ Action
คุณใหญ่น่ะไม่เห็น เอาใหม่อันนี้เอาใหม่จริงๆเอาใหม่จริงๆ
รัก อยู่ไหนกันอยากรู้
คุณใหญ่น่ะเขาไม่เห็นเธอดีกว่าภรรยาเขาหรอกเพื่อนฉันน่ะเป็นเพชรเธอน่ะก็เป็นแค่ดอกไม้สีสวยดีแต่ก็เป็นแค่ดอกไม้ริมทางดอกไม้สีทอง ใหญ่เกินมาก
และอันนี้คือบทจริงที่เขาส่งมาให้เหรอ
ไม่ใช่อันนี้เป็นมาจาก YouTube ไงละครดอกส้มสีทองแหมทำเหมือนไม่เคยดูสมัยนั้นนะตอนจบเรื่องนี้ถนนโล่งคนต้องรอดูเยเลยาเยมีน้อยก็เอามาอยากเล่นบ้างอยากเป็นดารา
เฮ้ยแต่เราเป็นอินเตอร์เดี๋ยวลองซ้อมบทพวกหนังต่างประเทศดีกว่า
เช่น
เดี๋ยวลองดูมาเดี๋ยวบอกบท
อ่ะได้
อ่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายฉากโดนยิงกันดีกว่าเพราะว่าในหนังหลายๆเรื่องเนี่ยตัวเอ็มจะโดนยิงเออมาอ่ะ
โอเค เออมาได้
ปัง
ปังปังปังกะละมังซักผ้าผ้าผ้า
ไม่ใช่
เอ้า
แบบฮอลลีวูดที่เรา go inter
ดาว TikTok เก่าไงมันลืมอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ฮอลลีวูดฮอลลีวูดฮอลลีวูด
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ แบบฮอลลีวูด
เออ
บอลลีวูด ซีรีส์แนวเกาหลี
시간은 흘러 흘러 지금의 나는 없겠
พี่ชาย ทำไมทำกับฉันแบบนี้
걸음 또 한 걸음 더 나아가 나일 걸.
แบบไทยกันบ้าง
อย่าลืมพินัยกรรมของแม่ ให้ต้นด้วยนะ แม่เอาผ้าไปอบไว้อย่าลืมเก็บเดี๋ยวผ้ามันจะหด
ตายยังตายได้แล้ว
อ๋อ โอ้พอดีแม่เลยบริจาคร่างกายให้โรงพยาบาลไว้ อย่าเอาศพแม่ไปเผานะ ให้แม่เป็นอาจารย์ใหญ่ ตายแล้ว เออฉันเห็นแล้วที่หล่อนส่ง location มา เดี๋ยวฉันไปฉันไป เออเตรียมตัวแล้วซ้อมบทละคร เอ้าอีดอกไหนบอกเป็นนางโอกนางเอกไงเดี๋ยวฉันก็ซ้อมบทละครไว้แล้วเนี่ยอ้าวโอ้ยแล้วทำไมไม่บอกมันไม่มีบทพูดคือเดินผ่านเดินอะไรได้ออกทีวีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอ้ยแค่ให้ไปนั่งตบมือให้นั่งหัวเราะโอ้ยแล้วทำไมไม่บอกนี่ฉันโทรไปนัดที่หนองคลินิกโปรลิฟแรกของหล่อนมาแล้วเนี่ยฉันก็กะว่าจะสวยละเออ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  no worry บทบาทไหนก็ได้หมดห้าบาทสิบบาทก็ไปจ้าแค่นี้แหละแต่นัดคลินิกไว้แล้วก็ต้องไปจ้าตามนั้น
ทำไมอ่ะ
ก็นางพูดไม่รู้เรื่องกระเทยพี่กระเทยบอกฉันว่าให้ไปเล่นซีรีส์ปรากฏมาบอกว่าไม่ได้มีบทพูดให้ไปนั่งตบมืออยู่ในรายการแบบ อย่างนี้
อ้าวแล้วที่สอบมาไม่ได้ใช้ยอ
ไม่เป็นไรโอกาสหน้าเดี๋ยวเขามาเรียก cast ใหม่ก็เดี๋ยวตอนไปปรบมือเราก็ทำให้ดีนะเต็มที่เลยเผื่อเขาเรียก cast ใหม่แล้วก็ไปทำสวยทำอะไรไว้เราพร้อมที่จะเป็นนางเอกอยู่แล้ว
เออเออบทไม่มีแล้วเอาหน้าก็ได้เนาะ
เนอะก็โปลงโปลิปจากขโมยอะไรอะที่นางบอกให้ไปทำอะก็ไปนัด
ของใหม่เหรอ
เออของใหม่เดี๋ยวสวยแน่เผื่อแบบผ่านกล้องนิดนึงพุ่มกับเขาบอกน้องคนนี้เอาเลยอืม เอ๊ะ ที่นี่เคยมานี่นะคุ้นมากเดจาวูเดจาวู สวัสดีค่ะ มาฉีดหน้าโปรลิปค่ะ
โปรลิฟไม่มีนะคะ
แต่เพื่อนบอกมาค่ะว่าฉีดที่เนี่ยแล้วแบบฉีดแล้วสวยหน้าเล็กเป็นดาราสาวเลยอะค่ะ
อ๋อ คุณอายตาหมายถึงโปรโมชั่นโบท็อก Triple Lift แบบไม่จำกัดใช่ไหมคะ
อันนี้แหละค่ะที่เพื่อนบอกโปรนี่แหละ โอ๊ยเพื่อนก็พูดไม่ได้รู้เรื่อง แต่ว่าอันนี้ฉีดออกหน้าสวยหน้าเล็กแน่ใช่ไหมคะ ถ้าใช่ก็ฉีดเลย คุณหมอคะ โปรลิฟนี่มันยังไงคะ เมื่อกี้พี่เขาบอกว่ามันจะมีหลายส่วนดูแลยังไงบ้างคะ
ที่น้องไอตาจะทำจะเป็นโปรแกรม
ค่ะ
Triple Lift ก็คือยกหน้าแบบยกกำลังสาม
โอเค
อ่าก็คือจะยกตั้งแต่โหนกแก้มเหน้
อ่ะหนกแก
ี
ม
ยง
เหนีย
ถึงคอเลยเพราะฉะนั้นน่ะกลับไปก็คือหน้ายกแน่
ง คอเออ บอกเลยนะว่ารอบก่อนที่เราเจอกันสองปีที่แล้วว่าถูกใจมากแบบหน้าคือดีมากเหมือนเอาเชือกมาขึงเลยชอบมาก
ๆขอบคุณค่ะ
วันนี้ตากลับไทยมาก็เลยต้องมาโดนที่คุณหมอนะแอบได้ข่าวมาว่าคุณหมอเนี่ยประสบการณ์สิบปีเป็นอาจารย์แพทย์เลยเหรอคะ
ก็จริงๆแอนนาคลินิกตอนเนี้ยจะก้าวสู่ปีที่สิบแล้ว
โอ้
ใช่ แล้วก็คือปีนี้หมอได้เป็นเทรนเนอร์ขอืงบริษัทนาโบตะ
อ ม ค่ะอ๋อ
ใช่ ก็จะมีแบบว่าได้ไปสอนได้ไป train
อื
เพื่อนแพทย์ด้วยกันไปแลกเปลี่ยนความเห็นอะอืมความรู้ความเห็นกันเออ
มประสบ อ่าไปแลกเปลี่ยนไป อัปเดตเมาส์มอยอะไรอย่างงี้กันก็เรียกว่าความรู้แน่นประสบการณ์แน่นเลยสิคะ
ต้องลอง
ได้เลยลองแล้วรอบนี้มามีโปรใหม่โปรลิปมาอีกแต่ก็จัดเต็มยังไงฝากหน้าด้วยนะคะ
ครั้งที่แล้วเออ ได้เลยค่ะ คือโปรแกรมนี้มันเกิดขึ้นมาเนื่องจากว่ามีคนไข้มาลิฟต์ธรรมดาแล้วกลับมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าหมอน่าอยากได้ลิฟต์แบบอีก
อืม
คือพี่ว่าพี่อยากได้อีกกว่านี้
อืม
หรือน้องวัยรุ่นที่แบบขอสับกว่านี้ได้ไหมคะหมอขอแบบคมๆเลยเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็เลยทำลิฟต์เพิ่มไปอีก step หนึ่งแล้วมันก็ยกไปอีก ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นโปรแกรมของ Triple Lift เคสที่อายุเยอะๆก็ขึ้น
เทคนิคนี้ก็ต้องมีแค่เราอะสิ
ก็คือหมอคิดเองหมดเลยน้องไอตา
อ๋อ แอบเมาส์คุณหมอเขาฉีดแบบ signature ของเขาเองค่ะ แบบ flow นี้เป็นของคุณหมอแอนนาเท่านั้นเรียกเป็น flow เลยว่ะ <laughs> เหมือนแรป
ก่อนจะฉีดก็จะมีการเล่นกันก่อนค่ะ
ค่ะ <laughs> นิดนึงผ่อนคลาย break the ice ค่ะ
โอเค เหมือนหน้าข้างเนี้ยใหญ่กว่าป่ะ เวลาถ่ายรูปรู้สึกข้างนี้ใหญ่กว่า
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
เหมือน
เออแต่แต่คิดเหมือนกันว่าเวลาถ่ายจะชอบถ่ายฝั่งซ้ายใช่
ใช่ไหมเออเหมือนกันเหมือนเดี๋ยวแล้ววันนี้หมอจะอัดกรามแล้วก็ลิปฝั่งเนี้ย
ค่ะ
เยอะกว่าเนาะเดี๋ยว
<laughs>
ก็ตอนนี้เขาเปลี่ยนสี Willow Green และสีเขียวแท้อย่างเงี้ยเพื่อให้ป้องกันการปลอมยายากขึ้น
อืม
อ่ะไหวไหม
โหรับรู้ได้ว่าแบบ
คือแข็งแรงนิดนึง
จิ้มเข้าไปคือแบบกล้ามเนื้อแบบกึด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 
มันแข็งแรงนิดนึง
กล้ามเนื้อแน่นอะแบบไม่ได้ฉีดนานเป็นปีอะ กึกกึกกึกเลยอะ นี่เรามีกี่สาขาแล้วคะเนี่ยเราไม่ได้อัปเดตกันเลย
ตอนนี้เอ็นนามีแปดค่ะแปดสาขาแล
โอ้ my god เยอะมาก
้ว
ถ้าเกิดใครแบบว่าอยากจะมาหน้ายกหน้าฉ่ำแบบไปตานะคะ ก็เข้ามาปรึกษาได้ฟรีเนาะ ให้คุณหมอมาวิเคราะห์วิเคราะห์กันได้จ้ะ
นี้ก็ฉีดหน้าไปด้วย
ก็ทำอยู่เห็นเห็นก็มาเลยจ้าดิฉันไม่ได้ฉีดมั่วๆนะคะ ดิฉันก็เลือกค่ะ แล้วเลือกแล้วมันดี ที่นี่เขาปังดิฉันก็บอกต่ออยู่แล้ว
คุณหมอเคยเจอใครฉีดไปคุยไปแบบนี้ไหมคะ
<laughs> เราชิวปะฉีดไปคุยไปเมามอย
ฉีดไปคุยไปกับพนักงานแต่คนไข้เงียบ
มันเป็นความสวยแบบวันโอวันอะ <laughs> คือมัน basic สำหรับความสวยมากอะไรเงี้ย
รู้สึกว่าเหมือนแบบมาทำเล็บทำผมทุกหกเดือนอะไรอย่างงี้เออ
ใช่ใช่ ฉีดโบคือเท่ากับทำเล็บทำสีผมค่ะ
เออ เออใช่ไหมคนไข้ชอบพูดอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่ใช่เราทำอะไรอยู่คะคุณหมอ
ตอนนี้เราก็คือลิป triple lip เนาะเราโบกรามเสร็จไปแล้วตอนนี้เรามาลิปแล้วก็เราจะลิปแบบตั้งแต่โหนกแก้มลิปแก้มห้อยลิปเหนียงลิปใต้คาง
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
ลิปมาถึงหลังหูแล้วก็ลิปถึงคอเป็น
โอ้โหไปถึงหลังหูเลย
full lift ใช่เป็น full lifting เลยคนไข้ชอบตรงที่ว่ามันไม่ค่อยมีรอยเนาะแล้วก็ บางคนพรุ่งนี้จะออกงานน้องไอตา
อืม
ก็คือฝิ่นมาบอกอย่างน้อยพรุ่งนี้พี่ก็ได้ใช้หน้าเลย
เออ คือคุ้ม
เออ เออได้ใช้หน้าเลยจริงๆอะ
เป็นครั้งแรกที่ตาได้ยินเลยนะคะว่ามาฉีดโบท็อกซ์ลิปหน้า triple lip แล้วแบบเหนียงเหนิงคือได้ด้วยอ่ะ เป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก
อันนี้เดี๋ยวแบบเส้นๆที่คอก็จะดีขึ้นด้วยน้องไอตา
อุ้ยดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่มีเส้นที่คอเหมือนใส่สร้อยตลอดเวลา เคยคิดอยู่เหมือนกันว่าเออเส้นที่คอเราทำไงดี พอมันเป็นเงาที่คอมันดูเหมือนเราไม่สะอาดอะค่ะ <laughs> เหมือนเราอาบน้ำไม่ขัดขี้ไคลแต่จริงๆมันเป็นรอยพับที่คอ
อืม อันนี้ก็คือเราฉีดข้างหนึ่งนะคะ triple lift ของน้องไอตาเรียบร้อยแล้วเนาะก็จะเห็นเลยว่ากรอบหน้ามันชัดขึ้นแล้วก็แก้มที่ห้อยเนี่ยก็จะยกขึ้นเลยทันที
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ช่วงบริเวณเนี้ยมันดูยกขึ้นเลยค่ะ
นะคะ คือกรอบมันจะเป็นกรอบแบบถ้าวัยรุ่นก็พูดแบบสับๆเออ
<laughs> แบบสับ กรอบกรอบแบบสับเออ
ใช่
แต่ว่าอันนี้คือหลังทันทีเต็มที่คือประมาณ
สองสัปดาห์
สองสัปดาห์ได้เดี๋ยวตารอถ่ายรูปมาฝากกันให้ดูว่าสับไม่สับเออสับละเอียดสับแบบตัวแม่หรือเปล่าโอ้แต่มันขึ้นจริงนะเนี่ย
ออกฤทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ ใช่
เวอร์มาก
ใช่
เกินเรื่องมากว้ายแก
แล้วเหนียงอ่ะมันก็ดูแบบปรึ๊บลงไป
เนอะเหนียงเป็นอะไรที่กวนใจมากเวอร์ข้างหนึ่งขึ้นขนาดนี้ต่อเลยค่ะ
อืม
อย่าหยุด
จัดไป
มีคนที่เขามาฉีดโบท็อกซ์แล้วแบบเขาเจ็บมากแบบไม่ไหวแล้วไหมคะ
ส่วนใหญ่จะพูดว่าแบบ เจ็บน้อยกว่าที่คิดเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเอ้ยแต่คุณหมอมือเบาจริงๆนะเอาพูดพูดจริงๆจากประสบการณ์ของนี่ก็เป็นสายฉีดฉ่ำอยู่เหมือนกันแต่ว่าพอมาเจอคุณหมอแอนนาก็คือ จบหยุดที่นี่ <laughs> หยุดที่เธอ
ตอนนี้รู้ตัวปะคุณหมอฉีดอยู่นะ
เอ้าจริงปะ ล้อเล่นคือมันก็รู้สึกนะมันมีความเจ็บแต่มันไม่ได้ ไม่ได้เวอร์ไม่ได้เจ็บแบบจนแบบโอ๊ยพอแล้วค่ะแบบหยุดค่ะอะไรอย่างเงี้ย มันเท่ากันแล้ว อันนี้แสดงว่าเราใช้ข้างนี้เยอะกว่าถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
คือปกติแต่เป็นคนที่ข้างนี้จะมีกล้ามเนื้อเยอะกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราเคี้ยวข้าวเหนียวเราเคี้ยวข้างขวาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเวลากินส้มตำอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้หน้าเท่ากันแล้วข้างนี้ไม่ใหญ่กว่าแล้ว งงสงสัยชะงนเฮ้ยเธอคุณหมอแอนนาประสบการณ์สิบปีไม่ใช่เล่นๆนะจ๊ะ ตอนนี้เราหน้าลิฟหน้าสวยแบบดาราสาวแล้วค่ะไปรับบทบาทไหนก็แบบบอกเลยว่าเชิดสวยเวอร์
อ้าวโปรลิฟเสร็จแล้วไม่ใช่หรอ
อ๋อหน้ายกแล้วแต่ ริ้วลงริ้วรอยอะไรเงี้ยค่ะที่มันยับยับพับพับอย่างเงี้ยก็ต้องจัดให้หมดค่ะ ฉีดเสร็จแล้วค่ะโอ้ยเพื่อนกระเทยพูดจาไม่รู้เรื่องฉันน่ะมาขายขำที่นี่เขาเป็นโปร Triple Lift ค่ะลดกรามหน้าเหนียงคอไม่จำกัด unit เอาไปเลยสับสับแล้ววันนี้แต่ก็แอบแบบเออริ้วลงริ้วรอยให้คุณหมอจิ้มให้ด้วยโปรดีๆเทคนิคปังๆแบบนี้ต้องที่แอนนาคลินิกเท่านั้นแอนนาหน้าเยอะเดี๋ยวเจอกันสองสัปดาห์มาดูกันเลยนะคะว่าคุณหมอจะแกล้งเราหรือเปล่า
ขอบคุณค่ะ
อุ๊ยเดี๋ยวก่อนเผื่อแฟนๆที่ดูอยู่อยากเห็นหน้าหมอแอนนานานกว่านี้เมื่อกี้ไปคุยอะไรกันที่ไหนยังไงนะ
ฮะ ค่ะ
ชื่อช่องดรแอนนาทันขึ้นไว้ตรงนี้ค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้เราแอบไปถ่ายรายการเมามอยกันมาสนุกเวอร์เข้าไปติดตามเข้าไปดูกันได้นะคะ
ใช่
วันนี้ก็เป็น ยี่สิบ วันนะคะหลังจากที่ดิฉันเนี่ยไปฉีดหน้าที่แอนนาคลินิกกับคุณหมอแอนนามานะคะกับโปร Triple Lift ลดกรามลิฟหน้าลิฟเหนียงลิฟคอแบบไม่จำกัด unit ทุกคนผลลัพธ์มันปังมากก่อนอื่นบอกเลยเรื่องกราม ดีขึ้นมาก จากการที่อาจจะมีโผล่ขึ้นมาใหญ่นะคะ ก็ลดลง แต่รู้สึกว่าเวลาหันข้างถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนี่ยดูดีกรอบหน้าดูชัดหน้าไม่แบบใหญ่ไม่บานแล้ว ด้วยความที่เราเป็นแบบดาราสาวท่านหนึ่งอ่ะเนาะต้องออกกล้องออกไลน์อ่ะเราก็ต้องแบบดูแลตนเอง บอกเลยว่าโปรนี้เนี่ยปังมากทุกคน และตาไม่ได้โดนแค่ Triple Lift ไปอย่างเดียวนะคะแต่แอบมีฉีดกระจัดกระจายบริเวณริ้วรอยอันนี้เป็นอะไรที่ปลาบปลื้มปิติมากนะคะ เดี๋ยวจะยิ้มให้ดูนะทุกคน ยิ้ม นี่ตรงนี้หางตาแล้วก็ด้านล่าง ไม่มีแล้วจ้า อันนี้คือเห็นเป็นเส้นเป็นอายไลเนอร์นะจ้า ไม่มีแล้วจ้า เออ ยู่จมูก ถ้ายู่จมูกเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะยู่จมูกให้ดู ยู่ขึ้น ก็ยังมีอยู่นิดหน่อย แต่มีน้อยลงนั่นเอง เพราะว่าถ้าเรายู่จมูกปุ๊บแล้วไม่มีเส้นเลยเนี่ย อันอันนี้ประหลาด อันนี้เป็นไปไม่ได้ ต่อมาสิ่งที่ประทับมากที่สุดเลยก็คือหน้าผาก เพราะว่าถ้าหน้าผากเรายู่เราย่นเรายับแต่งหน้าออกมามันชอบเป็นรอย ตอนนี้หน้าผากดิฉันเรียบแล้ว สามารถยกคิ้วได้อืมสามารถอย่างนี้ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าตึงไปหมด คือคุณหมอเขาปั้นออกมาให้ดี ดูเป็นธรรมชาติ ดูไม่แข็งดิฉันยังทำหน้าบ้าๆบอๆได้เหมือนเดิม หน้าดูไม่ตึงเกิน แต่ดิฉันจะขมวดคิ้วไม่ได้ อันนี้คือขมวดคิ้ว ขมวดมากสุดคือได้เท่านี้มันไม่ได้แล้ว
ทำหน้าเครียดสิหน้าเครียด
เครียดแล้วเครียดแล้วก็จะดูเป็นคนแบบอารมณ์ดีดูเป็นคนไม่เครียด แต่นี่ไม่ติดนะ เพราะว่านี่ไม่ได้อยากขมวดคิ้วอยู่แล้ว เพราะว่าเนี่ยเป็นคนชอบติดขมวดคิ้วเว้ย บางทีไม่ได้เครียดอะไรเลย บอกเลยว่าโบท็อกเนี่ยเป็นอะไรที่ไว้ใจนางได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเลือกคลินิกที่ดี หมอที่เป๊ะ ฉีดถูก ฉีดเป๊ะ ฉีดปังนะ รอผลได้เลยนางมาแน่นะคะ หน้าดิฉันตอนนี้ก็พร้อมแล้วกับการที่จะไปเป็นนักแสดงสาวนะคะ เราก็รออยู่เผื่อจะมีบทบาทอะไรบอกเลยว่าไอตาเนี่ยพร้อมมาก หนึ่งสวย สอง แสดงอารมณ์ได้อย่างเป็นธรรมชาติค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยแอนนาน่ายกเนาะอ่ะพูดกันเลย เนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์มาก็หลายปีแล้วเนาะ ก็มีแบบงานเกี่ยวกับรีวงรีวิวตลอด แต่ถ้าในอนาคตอยากจะมีงานแสดงหรือว่าโอกาสอะไรใหม่ๆ แต่ว่าไปเราก็ไม่ได้ไม่มีประสบการณ์นะ เราก็มีแบบโฆษณามาแล้วบ้าง แล้วก็มีไปถ่ายกับดารงดารามาแล้วบ้าง แต่ถ้าในโอกาสจะมีโอกาสอะไรใหม่ๆเนี่ยก็ติดต่อกันได้ เพราะตอนนี้พร้อมเวอร์ โอ้โห ขายมาหน้าเป๊ะขนาดนี้ก็อยากที่จะมีอะไรใหม่ๆ ผลงานอะไรเลิศๆให้ทุกคนได้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไปแล้วทุกคนแค่ ยี่สิบ วันยังเลิศขนาดนี้ อื้อหือ ใครเนี่ยที่แอบไปจุบจิบฉีดหน้ามาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ว่าเลิศไม่เลิศยังไงกับแอนนาคลินิก วันนี้ตาไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
If you wanna be loved, just be yourself.
ฉีดแล้วหน้ายกเหรอ
ใช่
อ่าโอเคอ่ะถือกล้องไว้นะ
อืม
ไปฉีดแล้ว
อ้าวเดี๋ยว เดี๋ยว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 โปรดิวเซอร์ดิฉันไปแล้วค่ะเดี๋ยวทุกคนทำไงดีจะได้จะเอาไงดีวะเนี่ยเอาเอาไปไปไปเอากลับกลับกลับ